นี่คือเจ้าคลิก160ใหม่นะครับเนี่ย นี่ เพิ่งรับรถมา เดี๋ยววันนี้ จะมาไขข้อสงสัยนะครับว่า ใต้เบาะเนี่ยของเจ้าคลิก160เนี่ย มันสามารถนะครับใส่หมวกขนาดไหนได้บ้างนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดู เริ่มจากหมวกเต็มใบก่อนนะครับเนี่ยดู นี่ หมวกเต็มใบที่มันมีคางนะครับเนี่ย ต้องบอกว่าใส่ไม่ได้นะครับเนี่ย ใส่ไปมันปิดเบาะไม่ได้นะครับติดเนี่ยติดแล้ว นะครับ คือมันติดตรงบริเวณคางนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมพลิกให้ดู หงายก็ได้ เนี่ย หงายมันก็ติดนะครับเนี่ย นี่ ปิดไม่ได้ครับเนี่ยติด นะครับเต็มใบไม่ได้แน่นอนนะครับ ต่อไปมาดูครับเนี่ย อันนี้เป็นหมวก เนี่ยเปิดหน้านะครับเนี่ย มันจะไม่มีคางนะครับเนี่ย นี่ครับไม่มีคางดู เวลาใส่นะครับ ให้เอาด้านหน้านะครับเนี่ยใส่เข้าไป แต่เนี้ยเนื่องจากมันคับนะครับผมอาจจะต้องกดหน่อย เนี่ยนะครับเนี่ยผมจะต้องกดหน่อย ดูนะครับปิดได้ไหม ต้องบอกว่าค่อนข้างตึงนะครับเนี่ยค่อนข้างตึง แต่ถามว่าถ้าเราฝืนได้ไหมได้นะครับเนี่ยกดล็อกได้นะครับเนี่ย อันนี้เป็น ID Venom นะครับเนี่ย ก็ใส่ได้นะครับอันนี้ผมแค่ไซส์ M นะครับเนี่ย แต่ต้อง ขืนใจมาหน่อย มาดูอีกใบนะครับเนี่ยอันนี้เป็นหมวกที่เขาแถมมานะครับนี่ก็ยี่ห้อ Space Cloud นะครับ นี่ วิธีใส่เหมือนกันนะครับเนี่ยให้เอาฝั่งที่เป็นชิล ด้านหน้านะครับชี้ไปเนี่ย นะครับเนี่ยต้องบอกว่า คือถ้าเป็นหมวกใบเล็กๆเนี่ยใส่ได้แน่นอนผมปิดนะครับเนี่ยลองดู นะครับเนี่ยปิดได้สบาย นะครับเนี่ยเนี่ย นะครับกด นี่กด กึกล็อกแล้ว นะครับ ผมเปิดให้ดู ก็ สรุปให้ฟังนะครับนี่สำหรับเจ้า U-Box ของที่เป็นช่องเก็บของใต้เบาะนะครับของรุ่นHonda นะครับ คลิก160นะครับ เนี่ยต้องบอกว่าหมวกกันน็อกเนี่ยถ้าเป็นหมวกเปิดหน้านะครับที่มันไม่มีคางเนี่ยแล้วก็ถ้าเป็นไซส์เล็กๆนะครับใส่ได้แน่นอน